สมดุลแห่งธรรมชาติ ความสุขที่แท้จริงที่คุณสัมผัสได้ด้วยใจ สวน ธรรมชาติใกล้ตัวที่สร้างสรรค์ได้
จริงๆถ้ามนุษย์ได้รู้จักสังเกตธรรมชาติโดยเฉพาะในเรื่องของต้นไม้เนี่ย มันจะสอนเรา สอนให้เรารู้ว่าเมื่อมีชีวิตขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องสู้ ต่อสู้อย่าเพิ่งยอมแพ้ เหมือนกับต้นมะมังต้นนี้จริงๆเนี่ยมันไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันจะมีโอกาสได้กลับมาตั้งเหมือนเดิมไหม แล้วก็ไม่รู้ว่ายาวนานเท่าไหร่แต่ด้วยการที่มันพยายามช่วยเหลือตัวเองของมันมา ในช่วงระยะหนึ่งเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นต้นไม้ที่ทรงคุณค่าทำไมทรงคุณค่าล่ะมันก็เป็นตัวบ่งบอกให้เห็นว่าครั้งหนึ่งอ่ะ มันกำลังแย่มันก็เลยได้แสดงลีลาของลำต้นบิดงอ อย่างที่เราเห็นเนี่ยผมว่ามนุษย์ก็เหมือนกันนะครับว่า ถ้าเราผิดหวัง เราพลาดเราล้มแต่เรามีสติ แล้วก็พยายามนึกให้ได้ว่าจะไม่ยอมแพ้เนี่ย ไม่ยอมแพ้และที่สุด ผมว่า ผีไม่เห็นคนไม่เห็นเทวดาเห็นถ้าเรามีความมุ่งมั่น
พบกับรายการชีวิตธรรมชาติทาง KC1 เร็วๆนี้